สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และทุกๆคน ที่อนุสาวรีย์ค่ะ วันนี้แอดมิน จะไปรับยาให้คุณป๋าเปค่ะ คุณป๋าเปคือคุณสามีนั่นเองค่ะ ที่สถาบันประสาทวิทยาค่ะ ตอนนี้ตะกี้นะคะ เพิ่งลงจากรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็จะต่อรถค่ะ ต่อรถไปสถาบันประสาทวิทยาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ปอสายสิบแปดค่ะ จะนั่งไปสถาบันวิทยาค่ะ ชมบรรยากาศนะคะทุกๆคน การเดินทาง วิถีชีวิตของคนเมืองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกๆคนตอนนี้อยู่ที่วงเวียนอนุสาวรีย์ค่ะให้ภาพบรรยายนะคะทุกๆคน คลิปนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้าชมนะคะ
ขณะนี้คุณกำลังเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะราชวิถี
อ่า ให้ภาพบรรยายวิถีชีวิตการเดินทางของคนเมืองค่ะ
ไปยัง อูไทยสมายบัสท่าอิฐ สถานีต่อไป สถาบันสุขภาพเด็ก
ไหนฮะไอ้ไอ้นี่มันมาวิ่งอนุสาวรีย์อะ
ใคร
เนี่ย
สายอ่ะ
สายใหม่ไงไอ้สองขีดศูนย์วิ่งไอ้นี่ไงจังหวัดนนท์
อ๋อไกลเนาะวิ่งไป
แล้ววิ่งมัน อ่าจังหวัดนนท์แล้ววิ่งเส้นไอ้นี่ไง
สถาบันสุขภาพเด็ก
เก้าเจ็ด
อืมไม่แต่มันขึ้นทางด่วนมันวิ่งกับเราไงเมื่อเช้านี่ไอ้หนังเช้าเนี่ยป้า
สถานีต่อไป ตรงข้ามวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ ตรงข้ามวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก สถานีต่อไป มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
งั้นลงก่อน
สถานีต่อไป สถาบันประสาทวิทยา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ สถาบันประสาทวิทยา
ถึงแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางมารับย้ายคุณป๋าเป๋ค่ะ สถาบันประสาทวิทยา ถึงแล้วค่ะทุกๆคน คลิปนี้ต้องลาก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ